สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Artist Hist The World หรือ เอ เอช ดับเบิลยู ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งไปในโลกแห่งประวัติศาสตร์ศิลปิน และผลงานที่เป็นตำนาน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าตึกที่สูงที่สุดในโลก อย่างบุรจญ์เคาะลีฟะฮ์มีเรื่องราวเบื้องหลังที่ถูกซ่อนไว้ลึกกว่าที่เราเห็น จดหมายฉบับนี้คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเรา จดหมายที่ผมได้รับเมื่อสองวันก่อนจากบุคคลนิรนาม ที่อ้างว่าเป็นทายาทของสถาปนิกคนหนึ่ง ที่เคยร่วมโปรเจกต์นี้ เขาบอกว่ามันจะพาผมไปพบกับความจริง ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้คอนกรีต และกระจกที่สูงเสียดฟ้า มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตึกนี้ไปตลอดกาล ผมเริ่มภารกิจการตามล่าความจริงทันที จดหมายระบุชื่อสถาปนิกคนนั้นว่า อเล็กซานเดอร์ อดีตผู้มีส่วนร่วมในทีมออกแบบBurjKhalifa ผมเริ่มจากการค้นหาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต พบว่าเขาเป็นสถาปนิกหนุ่มไฟแรงที่มีแนวคิดก้าวหน้าเกินกว่าใคร แต่ชื่อของเขากลับหายไปจากประวัติศาสตร์ของโครงการนี้อย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตน ในจดหมายฉบับแรกที่ผมได้รับ มันบอกแค่ว่า หากคุณอยากรู้ความจริง จงไปที่ห้องสมุดประชาชน และหาบันทึกการประชุมของสมาคมสถาปนิกแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปี สองพันห้า นี่คือภารกิจแรก การตามหาบันทึกที่ไม่มีใครรู้จัก ผมเดินทางไปยังดูไบและตรงไปที่ห้องสมุดทันที มันเป็นห้องสมุดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และกลิ่นอายของหนังสือเก่าๆ ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหา จนกระทั่งผมพบบันทึกเล่มนั้น มันเป็นสมุดปกหนังเก่าๆ ที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือ หัวใจผมเต้นรัว ผมค่อยๆเปิดหน้าแรก และสิ่งที่ผมพบ บันทึกการประชุมที่จืดชืด ไม่มีอะไรผิดปกติ ผมรู้สึกผิดหวังจนแทบจะถอดใจ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะปิดมัน สายตาผมก็ไปสะดุดกับสิ่งหนึ่ง สัญลักษณ์แปลกๆ ที่ถูกวาดด้วยมือข้างๆ ข้อความบางอย่าง มันเหมือนเป็นรหัสลับ เหมือนใครบางคนพยายามทิ้งเบาะแสไว้ให้ผม ผมถ่ายภาพสัญลักษณ์นั้นไว้ และส่งมันให้เพื่อนที่เป็นนักถอดรหัส เขาวิเคราะห์มันแล้วบอกผมว่ามันคือเส้นพิกัดครับ เส้นพิกัดของสถานที่บางอย่าง ผมรีบตามไปที่พิกัดนั้นทันที และสิ่งที่ผมพบก็คือ โกดังร้างที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ผมเข้าไปในนั้นด้วยความรู้สึกที่ทั้งตื่นเต้นและหวาดระแวง และสิ่งที่ผมพบในนั้นก็คือ ภาพถ่ายเก่าๆของทีมก่อสร้าง และในภาพนั้นมีอเล็กซานเดอร์ยืนอยู่ เขามองตรงมาที่กล้องด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความลับ และข้างๆ เขามีกล่องเหล็กเล็กๆวางอยู่ ผมพบกล่องเหล็กนั้นซ่อนอยู่ใต้กองเศษซาก มันถูกล็อกด้วยกุญแจที่สนิมเกรอะกรัง ผมต้องใช้เหล็กงัดเปิดมันออก ทันทีที่ฝากกล่องเปิดออก กลิ่นอับของกระดาษเก่าๆก็ลอยขึ้นมา ข้างในมีจดหมายเป็นปึกๆที่ถูกมัดด้วยเชือก และกุญแจดอกเล็กๆ ที่มีรูปสัญลักษณ์แปลกๆ และที่สำคัญมีแผนผังของตึกบางอย่างอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่บุรจญ์เคาะลีฟะฮ์มันเป็นตึกที่สูงกว่า และดูซับซ้อนกว่ามาก ผมรีบเปิดอ่านจดหมายฉบับแรกทันที มันเป็นจดหมายที่อเล็กซานเดอร์เขียนถึงเพื่อนสนิท มันบอกเล่าเรื่องราวของโครงการลับ ที่เขาและทีมกำลังทำอยู่ พวกเขากำลังออกแบบตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่เพื่อความยิ่งใหญ่ มันเพื่อซ่อนบางอย่าง บางสิ่งที่อันตราย จดหมายฉบับนั้นพูดถึง รหัสและกุญแจที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของตึก เพื่อป้องกันไม่ให้แผนร้ายนี้ถูกเปิดเผย หัวใจผมแทบหยุดเต้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสถาปัตยกรรม มันคือเรื่องของการปกปิดความลับระดับโลก จดหมายทุกฉบับเล่าถึงอุปสรรคที่อเล็กซานเดอร์ต้องเจอ แรงกดดันจากนายทุน การคุกคามจากกลุ่มคนปริศนา และความหวาดระแวงในทีมงาน เขาตัดสินใจซ่อนรหัสและกุญแจไว้ในโครงสร้างของตึก เพื่อให้สักวันหนึ่ง ความจริงจะถูกเปิดเผย ผมเอาแผนผังที่เจอในกล่องเหล็กมาเทียบกับแบบแปลนของบุรจญ์เคาะลีฟะฮ์และผมก็พบว่ามันมีส่วนที่ขาดหายไปในแบบแปลนอย่างชัดเจน มันเป็นส่วนของห้องลับที่ถูกออกแบบมาเพื่อซ่อนบางสิ่งไว้ และกุญแจที่ผมเจอน่าจะเป็นกุญแจสำหรับห้องนั้น หลังจากอ่านจดหมายทั้งหมด ผมก็เข้าใจแล้วว่าแรงบันดาลใจในการสร้างตึกBurjKhalifaไม่ใช่แค่เพื่อความยิ่งใหญ่ แต่มันคือการสร้างห้องขังขนาดมหึมาเพื่อเก็บความลับบางอย่าง ภารกิจของผมคือการเข้าไปในตึกนั้น และหากุญแจที่ซ่อนอยู่ เพื่อไขความลับในห้องนั้นให้ได้ ผมมองขึ้นไปบนตึกที่สูงเสียดฟ้า รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆ แต่ผมรู้ดีว่า ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังรอผมอยู่ข้างบนนั้น ผมใช้วิธีต่างๆ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ลับที่ถูกซ่อนไว้ ผมต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อน และการตามล่าที่น่าระทึก แต่ในที่สุดผมก็มาถึง ผมไขกุญแจและเปิดประตูห้องลับออกมา สิ่งที่ผมพบไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยข้อมูล และในนั้นมีไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ถูกเข้ารหัสไว้ ผมใช้กุญแจที่ผมเจอเป็นรหัสในการถอดรหัสมัน และในที่สุดความจริงก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ มันคือแผนการ แผนการที่ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นของโครงการ มันเป็นแผนการที่ถ้าถูกเปิดเผย จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมค้นพบครับ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในตึกสูงเสียดฟ้า มันแสดงให้เห็นว่าแรงบันดาลใจและความทะเยอทะยาน สามารถซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอเล็กซานเดอร์ถึงพยายามปกป้องมันไว้ ตอนนี้ผมได้นำความจริงออกมาสู่แสงสว่างแล้ว และผมก็รู้สึกว่าความสมดุลได้ถูกสร้างขึ้นอีกครั้งสำหรับประวัติศาสตร์ และสำหรับศิลปินผู้สร้างสรรค์ทุกคนที่พยายามต่อสู้เพื่อความจริง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเรานะครับ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณอยากให้ผมไปตามล่าความจริงของศิลปินคนไหนอีก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ